หา อมตะธาตุได้ก็ต้องให้ทำไอ้สองตัวเนี่ยว่าไม่ใช่เราอย่างไร เห็นว่าไอ้สองตัวเนี่ยมันไม่ใช่เรา มันเป็นตัวก่อทุกข์ก่อโทษก่อภัย วิธีการก็อย่างที่อาจารย์แนะนำไป เห็นว่ารูปกับนามไม่ใช่เรา มันก็จบเท่านั้นเอง วิธีการมันไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่พวกท่านไปเรียนมากไปอ่านมากไปรู้มาก มันก็เลย วุ่นวาย ยิ่งรู้มากก็ยิ่งวุ่นวายมาก ก็ถามมากอาจารย์เลยต้องอ่านมามาก เมื่อก่อนนะ โอ้โหอาจารย์ฟังธรรมะทำไมก็ยังงงอยู่ ทำไมครูบาอาจารย์ถึงให้เรานั่งอ่านธรรมะนี่เยอะจังเลย เพื่อมาตอบพวกท่านนี่แหละ
การศึกษาพระบาลีต่างๆจำเป็นต่อฆราวาสไหมครับ
จำเป็น จะต้องมีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทจะต้องมีผู้เข้าไปเรียนปริยัติมีเรียนบาลีเพื่อสืบพระศาสนา จะต้องมีมหาปรริญญา จะต้องมีโรงเรียนสอนธรรมะสอนบาลี ไม่งั้นหาย การพูดธรรมเนี่ย อาจารย์ไม่เรียนบาลีอาจารย์เลยไม่พูดเก่งเหมือนพระอาจารย์ต้น ไม่ใช่พูดเก่งอาจารย์เลยไม่กลมกล่อม เหมือนบางองค์ที่ท่านเรียนปริยัติมาท่านก็จะพูดบาลีคำอธิบายธรรมยกตัวอย่างได้อย่างชัดเจนสละสลวย แต่อาจารย์ก็ยกได้บ้างเพราะอาจารย์ไม่ได้เรียนมา ดังนั้นอาจารย์ก็จะได้เท่านี้ แต่ท่านที่ศึกษามาก็จะงดงามกว่าอาจารย์ ดังนั้นศาสนาจะมีความงดงามทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด
ว่าลมหายใจหาย ทุกอย่างในขณะนั้นดับไป
จ้ะ
ในขณะที่นอนแต่สะดุ้งตื่นมาอยู่ในท่านั่งสมาธิด้วย
เป็นฌานสี่นะแต่ถ้ามันไม่มีสติแล้วมันไม่ใช่ฌานแล้วมันตกภวังค์ไปพอตกภวังค์ก็ขาดสติสติน้อยก็เข้าฌานอันนี้ฤาษีก็เป็นได้ นะฤาษีก็นั่งได้ นะ โยคีที่อยู่ก็นั่งได้ สมัยก่อนที่ไม่มีศาสนาพุทธเขาก็ฝึกวิธีนี้กัน ถ้าอยากไปเป็นพรหมก็ทำวิธีนี้แต่ถ้าไม่อยากเป็นพรหม
ตั้งใจ
ก็
มาก
ถอยลงมา
ให้ปัญญาของเราได้เป็นธรรม
อย่าไปเข้าฌานลึก เข้าไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไปอิ่มเอมในฌานไป เสร็จแล้วเมื่อถอยกำลังลงมาให้มาพิจารณาใคร่ครวญธรรมนะอาจารย์เห็นว่าให้ดูที่จิตหนึ่งจิตว่างไปเลยไม่ต้องไปเสียอาการดูเวลาของกายดูเวทนาดูสัญญาดูสังขารไม่ต้องไปดูดูลงที่จิตตัวเดียวจบที่จิตหาจิตเจอก็ไม่ต้องไปหาสังขารแล้ว จบที่จิตเร็วที่สุดแล้วนะ สิ่งที่นั่งอยู่เนี่ยมันเป็นแค่ธาตุเป็นแค่ขันธ์แต่ท่านมองว่านี่คือผัวท่านนี่คือลูกท่านนี่คือลูกศิษย์ท่านนี่คือคนรักท่านนี่คือโอ้ยต่างๆนานาให้ค่านิยามกันเต็มไปหมดเลย จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลย มันเป็นเพียงสมมุติเป็นเพียงเกมเกมหนึ่งเท่านั้นเอง มันหลงอยู่ในเกมเกมหนึ่งก็ไม่รู้จักออกจากเกมนั้นสักทีก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นไม่รู้จักจบจากสิ้น เมื่อไหร่เห็นได้ก็ออกมานี่เรียกว่าบรรลุธรรมคือออกมาจากเกมนั้นน่ะ ไม่เข้าไปอยู่ในเกมนั้นเท่านั้นแหละ เท่านั้นเองวิธีการน่ะไม่ได้มีอะไรยากเลยออกจากเกมซะ <laughs> เลิกเล่นเกม <laughs> อย่าไปเป็นคุณนาย A อย่าไปเป็นคุณนาย B <laughs> เมื่อนั้นก็ไม่มี A ไม่มี B มันก็จบเท่านั้นเอง ง่ายจะตายนะ
พุทธาวจีกรรม พุทธามโนกรรม พุทธากายกรรม อโหสิ สัมมาพุทธา
สาธุสาธุสาธุ
คุณมงคล38ค่ะ
อย่าไปจำเรื่องราวมากนะมงคล38นะ เมื่อก่อนเธอเป็นอาจารย์สอนธรรมะมานะ มันก็เลยตีเธอตอนนี้ธรรมะเธอมันเลยเยอะมากเลย มันเหมือนตัวเองเป็นพระอรหันต์เนี่ยตอนเนี้ย มันไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นนะมันเป็นความหลงอยู่หลงในความรู้เมาในความรู้อาจารย์พูดตรงนะ ถ้าวันนี้เธอแก้ตรงนี้นะเธอไปกราบขอขมาพระสงฆ์สัก5 รูปนะ ไปแบบไม่รู้จักนี่แหละเข้าไปเลยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมใดก็ตามที่ข้าพเจ้าเคยสอนธรรมะผิดเคยประมาทพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้ในอดีตชาติจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจบัดนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดในกรรมแล้ว ข้าพเจ้าจะขอเอากายสังขารนี้ในการประพฤติปฏิบัติธรรมช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือสังคมสืบทอดพระศาสนาต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าเข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันนี้โอ้ยเท่านั้นน่ะไม่นานก็เป็นพระอรหันต์ทันที
ลงอาจารย์จะลง
เวลานั่งสมาธิมักจะง่วงนอนและเวียนหัวจะต้องนั่งแบบลืมตาแก้ไขอย่างไรครับก็ไม่ต้องนั่งมัน อะไรทำแล้วมันทุกข์ก็อย่าไปทำ ทำวิธีอื่นเดินจงกรมก็ได้ หรือใช้การมีสติภาวนาในระหว่างวันทุกขณะ เปลี่ยนวิธีการใหม่วิธีการที่พวกท่านรู้มาเนี่ยนะมันไม่ใช่วิธีการที่ผิดหรือวิธีการที่ไม่ดีไม่ใช่แต่มันทำให้เสียเวลา เพราะเราจะไปสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างจริงๆแล้วจิตไม่ต้องการการสร้างอะไรทั้งนั้นแหละต้องการเข้าไปเห็นเขาตามความเป็นจริงที่เขาเป็น ไม่ได้ถูกปรุงแต่งไม่ได้ถูกสร้างขึ้น พอเข้าใจไหมแต่ต้องนั่งสมาธินะต้องเดินจงกรมนะแต่ทำไม่ต้องมากวันหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็พอเดินครึ่งชั่วโมงนั่งครึ่งชั่วโมงแค่นี้เพียงพอแล้วนั่งเกินกว่านั้นก็ติดสุขติดในความสงบ มันเสียเวลาพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านเสียเวลา20 ปีนะถ้ารู้วิธีอาจารย์แบบนี้นะ3 วันบางคนก็ผ่านแล้วพ่อเราคือผู้ที่มีคุณอนันต์กับเรามากถ้าไม่มีพ่อวันนี้เราจะได้เรียนหนังสือไหมวันนี้เราจะได้ทำงานดีๆไหมวันนี้เราจะได้มาด่าพ่ออย่างนี้ไหมวันนี้เราจะได้มาโกรธพ่อไหม ออกมาเนี่ยก็พ่อแม่อุ้มเลี้ยงดูป้อนข้าวขี้ก็เป็นพ่อเก็บ แล้วไม่สำนึกตรงนี้ล่ะ ทำไมไม่ยอมพ่อทุกอย่างล่ะยอมแม่ทุกอย่างล่ะไม่ต้องเถียงหรอก ยอมซะแล้วก็จบเท่านั้นเอง ถ้าคุณจะเป็นผู้เข้าถึงธรรมนะคุณต้องยอมให้ได้ซะก่อน ถ้าอภัยไม่ได้ยอมไม่ได้อย่าไปหวังเลยจะได้อะไรไม่ได้อะไรหรอก เพราะการจะเข้าถึงธรรมต้องเป็นผู้ที่ อ่อนน้อมถ่อมตนอภัยได้ทุกสิ่งให้ได้ทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตตัวเอง แค่สละความโกรธไม่ได้อย่าไปฝันเลยธรรมะสูงๆนั่นนะ วิธีการปฏิบัติหลุดพ้นต้องให้เห็นไตรลักษณ์ ให้เห็นการทำงานของจิตที่เคลื่อนไปให้เห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราอย่างไร วิธีการก็มีแค่นี้แหละ ให้เห็นอริยสัจสี่ให้รู้จักทุกข์ รู้ว่าทุกข์อาการทุกข์กายทุกข์ใจเป็นอย่างไรเมื่อเรียนรู้ทุกข์แล้วเห็นว่าทุกลมหายใจคือทุกข์ ทุกอนูเสี้ยววินาทีที่เรามีชีวิตอยู่ในทุกข์ทั้งนั้นแหละเซลล์มีการเสื่อมสลายไปอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยมีสุขเลยแม้กระทั่งเสี้ยววินาทีเดียว แต่เราเข้าใจว่ามันสุขเท่านั้นเองเพราะความทุกข์มันลดลงนั่งอยู่เนี่ยต้องขยับแล้วเนี่ยมันทุกข์แต่ไม่เคยเห็นเลย ที่หน้าที่ขยับนี่คืออะไรมันทุกข์มันเมื่อย แต่เราไม่เห็นว่ามันทุกข์เท่านั้นเองพอเราขยับมันก็หายทุกข์แล้ว พอเราขยับอีกทีก็หายทุกข์แล้ว พอหายใจไม่พอเราก็หายใจเข้าใหม่แล้ว พอลืมตานานๆแล้วมันทุกข์เราก็กระพริบตาแล้ว เข้าใจไหม ว่ามันทุกข์ทุกขณะแต่เราไม่เคยเห็นเลยนี่ไปเรียนรู้ทุกข์ซะก่อน ให้รู้จักทุกข์จริงๆซะก่อนว่าทุกข์มันเกิดจากยังไง เมื่อรู้ทุกข์แล้วไปละทุกข์ได้ไหมไม่ได้เพราะมันเป็นอาการ ตีเปี้ยเนี่ยหายเจ็บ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  มันหายไหมมันไม่หายแต่เมื่อเหตุปัจจัยมันดับลงมันหายได้ไหมหายได้ดังนั้นก็ต้องอย่าตี ก็คือจัดการที่ต้นเหตุของมันคือสมุทัย อาการทุกข์เนี่ยก็มีจากกายกับใจ ดังนั้นก็ต้องไปให้เห็นว่าขันธ์ห้านี่แหละเป็นตัวทุกข์ไอ้ร่างกายนี่เป็นตัวทุกข์ ไอ้เวทนานี่พาเราทุกข์ ไอ้สัญญานี่นะพากูทุกข์ ไอ้สังขารละขันธ์เนี่ยคิดปรุงแต่งนี่พาทุกข์และสุดท้ายไอ้ตัววิญญาณนี่คือตัวอวิชชาพาเกิดพาตาย พอเห็นได้ดังนี้ก็เห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแปรปรวนเป็นกองทุกข์เป็นไฟร้อน เมื่อนั้นเห็นได้ดังนี้จิตก็ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นอุปทานก็ขาดออกจากใจไป ความรักความโลภความโกรธความหลง ราคะโทสะโมหะก็ หลุดลอยไป เข้าใจเนาะจบแล้วเท่านั้น นั่งสมาธิตัวโยกหมุนต้องทำยังไงครับหยุดนั่งสมาธิแล้วไปรู้สติอยู่กับปัจจุบันขณะดูอานาปานสติก็ได้ดูกายคตาสติก็ได้ละความคิดทางอารมณ์กลับมาตั้งมั่นเป็นกลางหรือไม่งั้นก็ดูที่จิตนิ่งว่างอยู่ภายใน จบ สภาวะธรรมคือสิ่งที่มีอยู่จริงๆจิตเจตสิกรูปนิพพานแต่ไม่มีความคิดเท่ากับความคิดไม่มีอยู่จริงใช่ไหมครับ จิตเจตสิกรูปนิพพานเอาใหม่ จิตเจตสิกรูปนิพพาน จิต เป็นธาตุรู้ เป็นสิ่งที่เข้าไปรู้นะเจตสิกคือเกิดขึ้นพร้อมกับจิตหลังจากที่มีอายตนะสัมผัส มาทางรูปนี้รูปนี้เป็นที่ตั้งของจิตและก็เป็นที่เกิดของเจตสิกด้วย จิตกับเจตสิกก็รวมกันอยู่ จริงๆแล้วจิตกับเจตสิกก็เกิดพร้อมกันดับพร้อมกัน พอเข้าใจไหม ดังนั้นจิตเจตสิกรูปจึงเป็นที่เกิดและตายอยู่ตลอดเวลา เมื่อไหร่ที่ละไอ้ตัวนี้ได้ก็เข้าสู่นิพพาน ดังนั้นจิตเจตสิกรูปจึงเป็นต้นเหตุแห่งการเกิดและวัฏสงสารก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้โดยอาศัยความคิดอารมณ์ความรู้สึกมีจิตเข้าไปรับรู้มีกายเป็นที่ตั้งอาศัย เมื่อไหร่ที่ละ จิต เห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาญาณ เห็นแจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปด และโพชฌงค์เจ็ดรวมลง จิตก็ถอดถอนคืนคายถ่ายถอนอุปทานตัณหาและอวิชชาออกจาก นิพพาน นิพพานจึงประจักษ์แจ้งมาอีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์ครับ ขันธ์ห้ากับธรรมารมณ์ มันเหมือนกันไหมครับ
อยู่ในขันธ์ห้านั่นแหละ จะอะไรก็ตามก็อยู่ในขันธ์ห้าหมดเลย จะสุขจะทุกข์ จะดีจะชั่วจะชอบไม่ชอบจะมีเรื่องราวไม่มีเรื่องราวก็เป็นขันธ์ห้าหมดแยกออกเป็นแค่รูปกับนามเท่านั้นเอง